สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ TK อยากจะมาแนะนำว่า จะเปิดอะไรให้ลูกดูกันดีกว่านะคะ เป็นแบบว่าทีวีคุณหนูอะไรประมาณนี้นะคะ นอกเหนือจากการอ่านหนังสือ การ ร้องเพลง การให้ลูกฟังเพลง การเล่นดนตรีไปกับลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ TK มีอีกหนึ่งอย่างที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นสิ่งที่พ่อแม่คนไทยคุ้นเคยนะคะ หรือว่าแม้แต่จะเป็นพ่อแม่ที่แบบว่าไม่ได้มีประสบการณ์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สิ่งที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ TK ค้นพบตั้งแต่ปี 2005 นะคะ ก็ประมาณ 9 ปีที่แล้ว ไปบ้านเพื่อน แล้วก็ แม่คือเพื่อน TK คนนี้เนี่ยเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนเป็นฝรั่งนะคะ แล้วก็เปิดสิ่งนี้ให้ลูกดูนะคะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบ CD อยู่นะคะ เป็นแผ่น DVD เปิดกับเครื่อง DVD player แล้วก็เปิดบนทีวีให้ลูกดู สิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่า Baby Einstein นะคะ ก็ เป็นอะไรที่ TK เนี่ยให้คูเปอร์เนี่ยดูมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งจะเริ่มมี interactive ก็คือ เริ่มที่จะ มีความสนใจในสิ่งที่เขาดูนะคะ ตอนช่วงประมาณ 6 7 8 6 7 เดือนที่ผ่านมานะคะ หมายถึงว่าช่วงอายุของคูเปอร์นะคะ ซึ่งให้เขาดูก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้มีความสนใจเท่าไหร่นะคะ ก็คือดูเฉยๆ แต่ว่าณช่วงวัยนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาดู แล้วก็เขาจะหัวเราะหรือไม่ก็ยิ้มตามไปด้วยนะคะ พอมันไปถึงตอนที่เขาชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ไอ้เจ้า Baby Einstein นี่คืออะไรคะ หาซื้อได้ที่ไหน หาดูได้ที่ไหนนะคะBaby Einstein เนี่ยมันจะเป็นแบบ DVD ที่ฝึกทักษะของเด็กนะคะ ในเรื่องต่างๆนะ ในเรื่องของการฟัง นะคะ ในเรื่องของเชฟสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ในเรื่องของสีเขียวแดงดำน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของ first sign first language first sign นี่ก็คือเหมือนมันจะเป็น DVD ที่สอนด้วยว่า อย่างเช่นจะเหมือนกับแบบว่าก่อนที่ลูกจะพูดได้เนี่ยยูจะ communicate กับลูกยังไงนะคะ อย่างเช่นทำมืออย่างเงี้ย แปลว่าให้อยากกินนมเพิ่มนะคะ ทำแบบนี้แปลว่า more เหมือนกับแบบว่าต้องการที่จะเอาอาหารอีกนะคะ ทำอย่างนี้แปลว่าอะไร อย่างนี้ก็แปลว่า baby อะไรประมาณนี้ก็เป็นแบบว่าเขาเป็น DVD ที่สอนเราด้วย แล้วก็สอนลูกด้วยว่าเราจะสามารถ communicate กับลูกเรายังไงนะคะ แล้วก็เป็น DVD เกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับเครื่องดนตรี เกี่ยวกับเรื่องของดนตรี คือมากมายนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับ เบบีในช่วง ในช่วงขวบปีแรกนะ ยูก็ไปเลือกดูเอาละกันว่าลูกจะชอบอันไหนนะคะ คูเปอร์เนี่ยชอบมากๆอันตอนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะ เกี่ยวกับฟาร์มมีมูมูมี เน่ is a horse อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนั้นก็เป็นอะไรที่แนะนำให้ลองเปิดให้ลูกดูนะคะTK เนี่ยไม่มี CD ไม่มี CD ที่มันมาเป็นเซตๆนะคะ เซตหนึ่งเนี่ยมันประมาณมีมาประมาณ 10 แผ่นหรือยังไงไม่แน่ใจเลยจริงๆนะคะ exactly ว่ามันมีกี่แผ่น แต่ว่าหาซื้อได้บน eBay ประมาณ 30 กว่าเหรียญ 35 เหรียญไม่เกิน 40-50 เหรียญอะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่อยากจะเสียตังค์นะคะ บน YouTube ก็มีนะคะ ก็ลองไป search ดูบน YouTube นะคะ ชื่อว่า Baby Einstein มั่นใจเลยนะคะว่าไม่ว่าเด็กคนไหนดูก็จะต้องชอบนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่ TK เห็นว่าลูกเพื่อนดูเนี่ยเขาอายุ2 ขวบแล้วนะคะ เขาก็ยังดูอยู่นะ TK เนี่ยเริ่มให้ลูกดูจริงๆจังๆนะคะ ก็คือช่วงนี้ช่วง 6 เดือน 7 เดือนนี้นะคะ แล้วก็ให้เขาดูในระหว่างที่เขากำลังทานข้าวอะไรประมาณนี้ แล้วก็กำหนดเวลาด้วยในการดูนะคะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย TK จะให้ลูกดูบน iPad ได้ไม่เกินครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือ TK จะเลือกหาดูตอนที่มัน มีความยาวแค่ประมาณ 25 นาที 27 นาทีอะไรประมาณนี้ คือจะไม่ให้เกินไปกว่านี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกทานข้าวอยู่ แล้วให้ดูสิ่งนี้แล้วเขาหยุดทานข้าว TK ดึงออกทันที หมายถึงว่าถ้าหากว่ายูจะดูแต่ทีวีแล้วไม่กินข้าว ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ดูทีวีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ TK เนี่ยไม่เคยเลี้ยงลูกแบบตัดรำคาญด้วยการทิ้งลูกไว้กับ iPad นะคะ ลูกมาก่อนสิ่งใดเสมอนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกไม่นอน TK ก็ไม่ทำอย่างอื่นนะคะ ก็นั่งอยู่กับลูกเล่นอยู่กับลูก คือบางทีก็ปล่อยให้เขาเล่นบ้างด้วยตัวของเขาเอง แต่ว่าจะนั่งอยู่กับเขาตลอดเวลา และไม่เคยปล่อยให้ลูกอยู่กับ iPad ตามลำพังนะคะ จะนั่งอยู่ด้วยตลอดเวลา แล้วก็จะไม่เลี้ยงให้ลูกแบบว่าอยู่กับ iPad ทั้งวันนะคะ ถ้าหากว่าหมดไปกับการดู Baby Einstein ที่คูเปอร์ชอบแล้วเนี่ย กิจกรรมอื่นที่ TK ทำกับลูกทุกวันนะคะ ก็คือการพาลูกออกไปเดินนะคะ ตอนเย็นๆแดดอ่อนๆ ก็จูงลูกจูงหมาไปนะคะ พากันออกไปเดินรอบหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ การมานั่งเล่นกีตาร์ให้ลูกฟังเล่นกีตาร์เป็นนะคะ ก็นั่งเล่นกีตาร์ให้ลูกฟังนะคะ แล้วก็ มีเล่านิทานให้ลูกฟัง เล่านิทานให้ลูกฟังเนี่ยเล่าให้ฟังแทบจะทุกวันอาจจะไม่ทุกวันนะคะ เพราะว่าบางทีออกไปข้างนอกบ้านมากลับบ้านมาก็ต้องรีบป้อนข้าวต้องรีบอาบน้ำสักพักนึงเขาก็ง่วงอะไรเงี้ยก็คือแต่คือว่าถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ย TK ป้อนข้าวไม่ใช่ เล่านิทานให้ลูกฟังทุกวันนะคะ เป็นการปลูกฝัง ให้มีลักษณะนิสัยของการรักการอ่านนะคะ อีกเรื่องนึงเลยเนี่ยที่ อยากจะมาแชร์ ก็คือสำหรับพ่อแม่ที่อยู่ในประเทศอเมริกานะคะ ร้านหนังสือยักษ์ใหญ่นะที่ชื่อว่า Barnes and Noble นะคะ เขามีกิจกรรมเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ลองเข้าไปที่ร้านหนังสือร้านนั้นนะคะ แล้วก็มันจะมีcorner หนึ่งอะที่เป็นพวกขายของเด็กขายหนังสือเด็กขาย อะไรก็ช่างอะของเด็กนะคะ เขาจะมีมุมหนึ่งอยู่ในสุดของร้านเลยเนี่ย เขาจะมีsection ของ เวทีสำหรับเล่านิทานอ่ะเขาจะมีคนมาเล่านิทานนะคะ สาขาหนึ่งเนี่ยเขาจะมีประมาณ2วันนะคะ ซึ่งแต่ละสาขาเนี่ยวันและเวลาไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากจะขับรถไปเพื่อไปสอบถามที่ร้าน ก็ลองโทรไปถามเขาก็ได้ว่าสาขาที่ใกล้บ้านอยู่นะมันมีวันไหนอะไรยังไงนะคะ ก็รู้สึกค่อนข้างประทับใจนะคะ เขามีแบบว่าจัดเป็นมุมให้นะ มีคนมานั่งเล่านิทานนะคะ แล้วก็มี เป็นแบบเหมือนเบนช์อะให้นั่งรอบรอบคนเล่านิทานนะคะ ก็น่ารักดีsession หนึ่งก็จะประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะก็จะเล่าประมาณ 3 เอาหยิบนิทานในนั้นนั่นแหละมาเล่าประมาณ 3-4 เล่มนะคะ พอเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการแจกคุกกี้ให้เด็กๆทานกันเด็กๆก็ชอบนะคะ แล้วก็แต่ว่าตอนที่ทีเคพาคูเปอร์ไปเนี่ยคูเปอร์น่ะไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะคะ คือเขาก็ไปนั่ง เหมือนแบบว่าเขาก็มองคนไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ฟังนิทานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาก็ยังเล็กมากๆนะ คูเปอร์เนี่ยตอนนี้ลักษณะของการฟังนิทานของคูเปอร์เนี่ยเขาจะชอบดูรูปซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนิทานที่ทีเคเลือกให้คูเปอร์ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นนิทานที่มีเนื้อเรื่องน้อยๆ แบบหน้าหนึ่งสองสามบรรทัดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อีกที่หนึ่งนะคะที่จะมีกิจกรรมอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือห้องสมุดนะในแต่ละเมืองที่อยู่เนี่ยอย่างเช่น TK อยู่ดัลลัสนะคะ ห้องสมุดของเมืองดัลลัสก็ Library of Dallas นะมันก็จะมีอยู่หลายๆที่นะคะที่ใกล้บ้านที่สุดของบ้าน TK เนี่ยก็ walking distance คือสามารถเดินไปได้นะแต่ว่าด้วยลูกด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็คงเวลาจะไปก็คงจะต้องขับรถไป ที่จะบอกก็คือที่ห้องสมุดเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมอะไรแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งฟรีนะคะไม่เสียตังค์การเล่านิทานที่ Barnes & Noble ก็ฟรีอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ แล้วจะถามไหมคะว่าแล้วมาบอกฉันทำไมฉันอยู่ที่เมืองไทยนะคะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะก็ลองไปดูตามร้านหนังสือนั่นนะ ตามเวลาที่เขามีโครงการอะไรที่จัดขึ้นเพื่อเกี่ยวกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะก็ลองไปสอบถามเขาดูว่าเขามีอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะคะทีเคมั่นใจว่าอะไรแบบนี้ตามร้านหนังสือที่เมืองไทยมันต้องมีสักแห่งที่มีนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครทราบอะไรก็มา leave comment ไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆเนี่ยที่เวลาเขาเข้ามาดูนะคะเขาจะได้มาหาข้อมูลจากตรงที่เพื่อนๆช่วยกันแชร์เอาไว้นะคะไม่ว่าจะประเทศใดก็ช่างนะคะ leave comment เอาไว้นะคะคลิปที่ TK ทำออกมาเกี่ยวกับแม่และเด็กอะไรประมาณนี้มีคนเข้ามาชมพอสมควรนะคะไม่มากหรอกหลักพันนะคะไม่ถึงขั้นแบบหลักหมื่นหลักแสนอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ มีจำนวนหนึ่งนะคะที่รับฟังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะกรุณานะคะ leave comment เอาไว้ให้พ่อแม่ท่านอื่นๆได้เข้ามา หาข้อมูลกัน TK ก็จะขอบพระคุณมากๆนะคะขอขอบคุณแทนพ่อแม่ ท่านอื่นด้วยนะคะแล้วก็ ส่วนที่ TK ทราบมานะคะตอนนี้มีอยู่แค่2ที่ก็คือร้านหนังสือ Barnes & Noble แล้วก็ห้องสมุดตามเมืองต่างๆนะคะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ TK ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ละกันนะคะให้ลูกอ่านหนังสือนะคะเป็นการสร้างลักษณะนิสัยที่ดีนะคะแล้วก็อย่าเลี้ยงลูกด้วย iPad นะคะเลี้ยงเขา ด้วยความรักนะคะอย่าเลี้ยงลูกเอาสบายตัดความรำคาญนะคะฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ